ปลายทางของขยะอิเล็กทรอนิกส์ การฝังกลบ ถ้าหากว่าไม่มีการปรับสภาพขยะอิเล็กทรอนิกส์เหล่านั้นทำลายฤทธิ์ให้เป็นกลางก่อนที่จะใส่ในหลุมกลบที่ออกแบบไว้เป็นการเฉพาะ สารพิษในขยะเหล่านั้นจะรั่วไหลปนเปื้อนสู่สิ่งแวดล้อมในชุมชนได้ การเผา การเผาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่ถูกต้องนับว่าเป็นอันตรายอย่างมากทำให้โลหะหนักอย่างตะกั่วแคดเมียม แล้วก็สารประหลอดระเหยแล้วก็กลายเป็นเถ้าถ่าน และยังแพร่กระจายเข้าสู่บรรยากาศได้ การนำมาใช้ซ้ำโอ้ยวิธีนี้ช่วยยืดอายุของผลิตภัณฑ์และก็ลดทรัพยากรที่ต้องเสียไป แต่บางครั้งก็พบว่ามีการแอบอ้างเรื่องการนำของเก่ามาใช้ซ้ำด้วยการบริจาคให้ประเทศกำลังพัฒนา ซึ่งก็อาจจะเป็นปัญหานะครับ เมื่อรับเอาสินค้าที่มีอายุการใช้งานเหลือน้อยนิด ก็ต้องเจอกับปัญหาใหญ่ในการจัดการกับขยะเหล่านี้เมื่อหมดสภาพการใช้งาน ส่งออกโอ้ยต้องยอมรับว่าต้นทุนในการกำจัดขยะในประเทศกำลังพัฒนาถูกมาก เมื่อเทียบกับการที่ประเทศพัฒนาแล้ว จึงเกิดการส่งออกขยะอิเล็กทรอนิกส์ไปสู่ปลายทางยังตะวันออกไกล อินเดียแอฟริกา รวมทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีกฎหมายเกี่ยวกับการจัดการมลพิษและสิ่งแวดล้อมไม่ค่อยจะเข้มงวดนัก รีไซเคิลช่วยประหยัดทรัพยากรและก็ลดการเพิ่มขึ้นของขยะอันตรายได้ด้วยการนำของเก่าที่ยังดีมาใช้ใหม่ แต่ในประเทศที่ยังไม่พัฒนาเขากลับพบการแยกขยะที่ทำกันที่แหล่งแยกขยะตามมีตามเกิดครับ โดยกระทั่งปราศจากความรู้ด้วย กระบวนการที่ไม่ถูกต้องย่อมนำผลที่ไม่ดีตามมาเนาะ